สวยครับอ่างเก็บน้ำประแสครับ สวยๆ ก็วันนี้ วันนี้ก็จะมาเล่น วันนี้ก็จะมาเล่นเกมปลากระสูบนะครับ ก็ตามหาปลากระสูบ ก็ไม่เคยโดนเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติผมก็ลงทะเลแต่ว่าช่วงนี้คลื่นลมแรงครับ ก็เลย มาลงที่อ่างเก็บน้ำมาลงอ่างบ้าง ก็เดี๋ยวส่งผลงานครับนะนะมา มาลุ้นกันว่าวันนี้จะ ได้ไหมสักตัวสองตัวนะ ตัวเดียวอะขอตัวเดียวก็ยังดี <laughs> โอเคครับนะนะมาเจอกันครับ
Love with you, love with you, feels so true, feels so new.
<laughs> ปลดล็อกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นเรือครับนะ แต่เบาไปแล้วครับนะ แต่ปลาอยู่นะ
Every moment just me and
ปรากฏหรือ เปล่า <laughs> เชือกเชือกเชือก โอ้ย
Every day is shining bright.
หนังชีวิตอีกแล้ว
In your eyes I see the light.
อืม
Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream.
คันมันอ่อนครับนะ
Never wanna wake and see.
เชือก
Holding hands under the stars. With you I can go so far.
กระสูบ กระ สูบ
Every day shining bright.
กระสูบ
In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night.
กระสูบ
Can't believe this feels so right. Love with you, love with you, feels so true, feels so new.
โดนแล้วครับ
Love with you,
ได้แล้วจ้า
love with you. Every moment just me and you.
คันอ่อน
Love with you feels like a dream. Never wanna wake it seems. Holding hands under the stars.
ได้แล้วนะ
With you I can go so far.
กระสูบ ตัวแรก มาครับมาขอปลด ปลาก่อน
Every day shining bright. In your eyes I see the light.
กระสูบแน่เลยอะ กระสูบแน่เลยอะ
Laugh and dance through the night.
กระสูบแน่เลย
Can't believe this feels so
โดนแล้วจ้า
Love with you,
กระสูบนะผมว่านะ
love with you, Feels so true, feels so new.
เอาคันตกหมึกมาตกครับ
Love with you,
อยู่ไหมนะ
love with you.
สายตึงๆไว้นะ
Every moment just me and you.
โอเคครับขึ้นมาละ
Love with you,
ปลาอะไร
love with you.
โอ้ยโอ้ย
Feels so true, feels so new.
ปลาอะไรปลากด
Love with you,
ปลากด
love with you. Every moment just me and you.
กด ใส่สวยนะ เย่ปลากดไซโลเนี่ยตัวเลอร์เลย โดนอีกแล้วนะ โดนอีกแล้วนะ มาครับนะนะ ปลากด นี่ โดนครับปลากด โอเคครับนะนะเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะ ตัวที่สองแต้มที่สองนะครับวันนี้สำหรับวันนี้แต้มที่สองนะ โอเคครับผมปลดปลาก่อน ตัวใหญ่ครับตัวเบลอเลย นะใส่ด้วยอีกแล้ววันนี้ หมานจริงๆ <laughs> นาน่าสวัสดีครับ อุ้ย
เหมือนมันไล่ลูกปลาอยู่ข้างล่างเคาะกระดึบกระดึบไม่เอาเลย
อ๋อครับ
ขาวโบ๊ะ ผมช่วยได้แค่ให้กำลังใจครับ <laughs> จอมยุทธครับจอมจอมยุทธ โอ้โห
มีสี่ครับตัวนี้
มีเสียง เสียงนี่ปี๊ดป๊าดเลยครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ ย ได้แล้วนะ โอ้ยหล่อเลยอะนะครับนะสวิงครับ
เนี่ยชอบมุนเนี่ย
อึ๊บ
ตักลงสวิงเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
เอา <laughs> สะบัดหลุด ผู้ใหญ่จริง โอ้ไม่สามโลแล้วครับนะเนี่ย ไม่ใช่สามแล้วแหละ รออยู่คนเดียวเลยนะเสกวันนี้ โอ้โหโดน ปลากายไซส์สี่โลบวก
ไม่ได้ไง <laughs>
โอ้โห ก็สวิงไม่พอใส่อ่ะ <laughs> สวิงมันตักไม่ได้ไง เอา gripper ไหมครับไม่ได้อีก
สวิงนี่แหละเอ้า
ครับนะ วางไว้ก่อนก็ได้ครับ <laughs> ได้ปลาใหญ่ก็ลำบากนะดูน้าเสกเป็นตัวอย่างครับ ได้ปลาใหญ่ลำบาก <laughs> สวิงเล็กอ่ะโอ้โหล้นสวิงอ่ะ โอ้ยโคตรใหญ่อ่ะ ไปดูใกล้ๆอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ย ชะโดผมก็ยังไม่เคยโดนสักที กดมันเลยเนาะ โอ้ยใหญ่จริงๆลอยอีกแล้วลอยอีกแล้ววันนี้น่าเสกลอยอีกแล้ว
อย่าว่าสามโลแล้ว
โอ้เกินนะผมว่า ไม่รู้ว่าตัวนี้กับปลากายอ่ะไม่รู้ว่า
ปากกายหนักกว่าแน่ๆ
ปลากายหนักกว่าใช่ไหม ก็ล้นสวิงอ่ะ
ซื้อสวิงใหม่แล้วมั้งวะ
<laughs> ไม่ครับปลานาเสกใหญ่จริงครับ โอ้โหไซส์ อ้วนบักเลยอ่ะ หมาจริงๆครับวันนี้ หมาจริงๆ
Love with you, love with you,
<laughs>
feels so true,
โอ้โห ปรากฏครับนาเสกบอกปรากฏ
feels so new. Love with you, love with you, every moment just me and
ยอด โอ้ ย เป้งเลย ไม่ได้ยิน <laughs> สบายแล้วเราวันนี้ สบายแล้วเรา นาเสกลากให้สบายสบาย โอเคครับเดี๋ยวมาปิดคลิปบน ฝั่งนะ
Every day shining bright. In your eyes I see the light.
ปลานาเสก
Laugh and dance through the night.
ยังไม่รวมในถังนะ
โอ้โหในถังเต็มกระติกครับ
Can't believe this feels so right.
กัดนิ้ง
Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you.